Dengo Moonlight Pro กล้องติดรถยนต์ Wi-Fi ที่ขายดีอันดับหนึ่งจาก Dengo กลับมาอีกครั้งในรุ่นโปรกว่าเดิม เสริมกล้องหลังมาให้ด้วย ภาพคมชัดสว่างกว่าเดิมไปชมภาพเลย เก็บครบทุกรายละเอียดและสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ก็ชัดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังกันเลยทีเดียว กล้องหลังยังสามารถกันน้ำติดนอกตัวรถได้ด้วย และเป็นกล้องที่จัดได้ว่าฟังก์ชันครบครันที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ดูภาพมือถือได้แบบเรียลไทม์หรือจะดาวน์โหลดลงเครื่องก็ได้ทันที ฟังก์ชันเจ๋งๆ อย่างการสั่งการด้วยเสียงก็สามารถทำได้
Take picture. Turn off display. Open screen.
เอฟ ซี ดับเบิลยู แจ้งเตือนป้องกันการชนคันหน้า ก็มีหมด
Please note that the distance between the front car.
หรือจะเป็น แอล ดี ดับเบิลยู แจ้งเตือนออกนอกเส้นจราจร ป้องกันการ
Lane has been offset, please note.
หลับใน เจ้ากล้องตัวนี้ก็มีครบ ดับเบิลยู ดี อาร์ ปรับแสงอัตโนมัติให้พอดีกับสายตา ป้องกันการสว่างหรือมืดเกินไป ฟังก์ชันสำคัญอื่นๆ ก็ยังมีอีกเพียบ บอกเลยว่าครบครัน ดีไซน์ภายนอกออกแบบอย่างดี ด้วยขายึดแบบหัวดูดแม่เหล็ก ดูดหนึบไม่มีหลุด ต่อสายชาร์จเข้ากับฐานยึด สายกล้องหลังเข้ากับตัวกล้อง ก็สามารถใช้งานได้ทันที เป็นกล้องที่พลาดไม่ได้จริงๆ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทางช่องทาง Dengo Official Store ห้ามพลาดจัดด่วน